ครับวันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2564 นะครับ เรามีติดตั้งชุด 750 วัตต์รีเมโต้แผง 335 วัตต์ 3 แผงนะครับ ตอนนี้ประมาณ จะม่วงวะ
ตอนเนี้ย11 14
ครับมาดูโวลต์นะครับ ประมาณ 97 8 แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่ 776 รอบอยู่ที่ 2,600 นะ 96โวลต์ดูน้ำครับ เห็นน้ำครับ น้ำแรงครับ ยอด ดูการเก็บงานของเรานะครับ ลงเกา อย่างดีนะครับ เสือกันฟ้า เก็บสายแผง สุดยอดนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ 0970723350 นะครับ ช่างไผ่จัดให้นะครับ เจ้าของบอกครับ สุดยอดครับ
สุดยอดแจ๋ว
เป็นสระนะครับ
เป็นคลองเป็นคลอง
น่าจะเป็นคลองนะครับ มันเล็กครับ ครับสุดยอดครับ